แม้ไม่ได้เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันแต่ขอตายวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันนั่นคือคำพูดแล้วครับที่มีการเปล่งวาจาในตอนต้นของวรรณกรรมสามก๊กโดยสามพี่น้องร่วมสาบานนะครับอย่างเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยครับสามพี่น้องนั้นได้ทำการสาบานที่สวนท้อหลังบ้านของเตียวหุยเนี่ยนะฮะถือได้ว่าเป็นฉากความประทับใจในวรรณกรรมแล้วถ้าใครเคยได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์เนี่ยฉากการสาบานร่วมกันในสวนท้อเนี่ยถือได้ว่ามีพลังแล้วก็สามารถที่จะส่งให้เรื่องราวต่างๆไปได้ไกลมากพอสมควรในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ชมครับวรรณกรรมและประวัติศาสตร์นั้นมีความแตกต่างกันมากพอสมควรในส่วนวรรณกรรมนั้นมีการสาบานในสวนท้อก็จริงนะครับแต่ในทางประวัติศาสตร์จริงต้องบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชี้ให้เห็นว่ามีการสาบานของเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามละครับสามคนนั้นมีความสนิทชิดเชื้ออย่างมากพอสมควรเล่าปี่ในฐานะที่ไม่มีอะไรเลยละครับก็ต้องพึ่งพากวนอูให้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการรบแล้วก็พึ่งพาเตียวหุยให้เป็นนายทุนในระยะแรก3คนนั้นในทางประวัติศาสตร์แน่นอนว่ามีความสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดมากเรียกได้ว่านอนเตียงเดียวกันเลยก็ว่าได้แต่อย่างไรก็ตามเพราะเหตุใดหลอกวั่นจงซึ่งเป็นผู้ที่ประพันธ์วรรณกรรมสามก๊กจึงได้มีการแต่งให้มีการสาบานในสวนท้อหนึ่งในสมมติฐานก็อาจจะเป็นไปได้ละครับว่าเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมสนิทชิดเชื้อของสามพี่น้องในการเดินเรื่องจะได้เล่าเรื่องและสามารถที่จะชี้ให้เห็นว่าหลายต่อหลายครั้งทำไม3คนนี้ยอมตายแทนกันได้และนี่แหละครับก็คือหนึ่งในความแตกต่างระหว่างวรรณกรรมสามก๊กและประวัติศาสตร์สามก๊กครับ